มาจ้าพี่จ๋าวันนี้จัดเกม Fortune Rabbit ค่ะ ที่ทุน สามร้อยนะคะ เริ่มกันที่ bet สามสิบกลับมาอีกแล้วนะคะ กับคอนเทนต์วัดใหญ่ <laughs> อ่ะมาวันนี้จะรอดหรือไม่รอด มีนะคะมันมีที่ไม่รอดนะคะ ก็คือไม่ได้ on ให้เห็นนะคะ แต่ที่ on ให้เห็นคือรอดนะคะ โอ้โห เห็นไหมเมื่อกี้หมื่นห้าครับผม อย่างนี้วันนี้คลิปนี้คงได้ เอฟ ซี ได้ดูแล้วล่ะ โอเคฮะ อือหือชอบจัง ติดใจจังเลยอ่ะ bet วัดใจเนี่ย bet วัดใจคืออะไร คือเราจะ all in นะคะ มีทุนสามร้อยแล้วเล่นสามสิบเลยสิบหมุนคือหมด หมดคือหมด ถ้าไม่หมดคือปังครับผม อ่ะ มาตอนนี้เครดิตเราขึ้นแบบก้าวกระโดดมากไปหมื่นหกไปแล้วครับ อ่ะสิบหมุน auto อีกทีครับ อือหือ ถ้าแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราขยับ bet ได้เลย อืม เอาสิ มีอีกทีไหมหมื่นห้าน่ะ มีอีกสักทีไหม เห็นกล่องทองหล่นแล้วขนลุก อ่าไปต่อฮะ ยังไงจ้าพี่จ๋า ยังไงดีจ้าพี่จ๋า โอ้โห นี่อีกสามพันครับผม สามพันหกสิบบาทจ้ะ สวยจ้ะพี่สวย อืม ขยับ bet เลยนะหรือยัง ยืนพื้นเหรอ ยืนโอเค ยืนไป ยืน bet สามสิบนะคะ ไม่ลดไม่เพิ่ม จัดไป โอ้โห ก้อนทองเก็บเรียบแบบนี้ โบนัสเพิ่มคูณสิบไป ดอกนี้ได้ไปสามพันบาทนะครับ อื้อหือ สวยๆเลยจ้ะพี่จ๋า ยังไง ยังไงดีเรา ซึม อื้อหือ ยังไม่ใช่ฮะ ยังนะฮะ นี่ จะกระโดดไหม วันนี้ อ่ะ ไปต่อครับ น่ากดร้อยหมุนไปเลยเนาะ <laughs> ยาวไป เออ ชักเงียบเหงาละ เออ พอบอกเงียบเหงาหน่อยละเข้าละ เงียบเหงาละ เงียบเหงาละ <laughs> พูดบ่อยๆแล้วมันจะได้เข้า ไม่เอาทุกทางเลยเหมือนกันนะเราเนี่ย เอาสิ เอาสิ เผื่อหมื่นห้ามาอีกสักรอบนึงอะ อยากได้จ้ะ ปึ้งเข้าให้ โอ้ ก้อนทองมา หกร้อยบาทจ้ะ ไปกันต่อครับผม เก็บหมุนออโต้ไป ซึบ อืม โอ้โห นี่สามพันใช่ไหม ถูกต้อง super mega ไปเลย โอ้โห วันนี้มันออกดีจังอะ แตกดีแบบนี้มีที่ไหนครับ ที่นี่เท่านั้น จ้ามาเวลเบ็ดหนึ่งหกแปดครับผม ฝากถอนไม่มีจำกัดนะคะ นี่แล้วก็โดดกระแทกหน้าไปทีครับแปดครั้ง เอามา หมื่นห้าจะมาอยู่ในนี้อีกไหมนะ เราจะได้หมื่นห้าอีกหรือเปล่านะ ยังไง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  โอ้โห นี่ยังไม่เข้าเลย เข้ามาสามสิบบาท บ้าบอจริงเชียว อีกสาม spin อีกสาม spin ห้าพันมาละ เออ เก็บมา มีหลักพันมาหย่อมหย่ำมาก อีกทีหนึ่งขอหมื่นห้า ขอหมื่นห้าให้เห็นหน่อย โอ้โหอดละ จบข่าวครับผมแปด spin นะ เก็บมาทั้งหมด ตึ้งอ้าว ไม่ตึงละ ห้าพันห้าร้อยจ้ะ โอเค ดีนะ ได้ช็อตหมื่นห้าช่วยชีวิตไว้ เครดิตเลยกระโดดมาเป็นสามหมื่นสามเลย แล้วไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ว่าคุณพี่จะฝากเท่าไหร่หรือจะถอนหลักหมื่นหลักแสนก็ถอนได้ค่ะ ที่นี่เท่านั้นค่ะ มาเวลเบ็ดหนึ่งหกแปดค่ะ ส่วนถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้า